สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาแนะนำร้านคาเฟ่สุดชิคที่อยู่ย่านใจกลางอารีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสั่งกาแฟก่อนนิดนึงนะคะสำหรับเมนูสุดโปรดนะคะของแอดก็คือคาปูชิโน่เย็นนะคะ เดี๋ยวลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เอาคาปูชิโน่เย็นค่ะ
แล้วก็บรรยากาศภายในร้านนะคะ จะเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
ร้านเบเกอรี่ปกติธรรมดา แต่ว่าพอเข้ามาดูในร้านนะคะ รู้สึกว่าโอ้โห ร้านกว้าง แล้วก็ใหญ่มาก แล้วก็จัดสรรโซนต่างๆได้ลงตัว
อันนี้สแกนจ่ายได้นะ
มากๆนะคะสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศชิลๆ สบายๆ แล้วก็ชอบถ่ายรูป หรือว่าจะมานั่งคุยงาน นั่งสังสรรค์กันนะคะ แบบสบายๆนะคะ แนะนำที่ร้านนี้เลยนะคะ ด้านในนะคะจะมีโซน สาม โซนด้วยกันนะคะ จะมีทั้งโซนช่างนะคะ ซึ่งจะจัดหมวดหมู่ของช่างได้อย่างลงตัวนะคะ แล้วก็จะมีโซน Open Air นะคะ จะมีต้นไม้ แล้วก็มีซุ้มกระจกรอบๆนะคะ มองไปทางไหนนะคะ ก็เย็นตาเย็นใจนะคะ รู้สึกสบายใจ เหมาะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงมานั่งชิลๆ หรือว่าครอบครัวเด็กเล็กนะคะ ที่จะมานั่งทานอาหารกันนะคะ ขอบอกว่าพนักงานที่นี่พยายามเชียร์มากเลยที่จะให้กินเบเกอรี่นะคะ ซึ่งคิดว่าที่เนี่ยน่าจะเป็นจุดเด่นของเขาเลยก็คือเบเกอรี่นะคะ สำหรับการเดินทางนะคะไม่ยากเลย ก็คือเข้ามาในซอยอารีสัมพันธ์นะคะ ร้านจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เข้ามาประมาณซอยหนึ่งซอยสองนะคะ ร้านจะอยู่ติดกับเซเว่นตรงข้ามกับกรมประชาสัมพันธ์นะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาคาเฟ่ดีๆ บรรยากาศน่านั่งสบายๆ ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือที่นี่จะอยู่ติดถนน แล้วก็ไม่มีที่จอดรถนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเดิน หรือว่า นั่งรถโดยสารมาได้นะคะ อาจจะต้องหาที่จอดรถนิดนึงนะคะ ส่วนราคากาแฟนะคะ แก้วนี้ก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ ก็อืมราคาก็แอบแรงนิดนึง แต่ว่าด้วยบรรยากาศการตกแต่งของร้าน แล้วก็
อ๋อมันอยู่นี่เอง
รสชาติของกาแฟก็โอเครับได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
I know.